สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพอกันทุกส่งบหมเพียนชาแนลวันนี้ห้าสิบมาตำน้ำจิ้มกินหอยนั่งร่มกันพี่น้องเดี๋ยวตะว,วันตอนนี้เราไปตำน้ำจิ้มกันเลยนปไปเบิดใส่พริกลงไปกระเทียม ตากากซิ uh, ไา้มานีละพี่น้องแต่รเสร็จรายอยู่กีกาดอะไรต่างอ่าง เนี่ยมันดำจะเป็นหอมเปรี้ยวเผ็ดหวานเข้มซิมก่อนพี่น้อง ัย้า,ยาฮู้มามาพีนานนาา่น้องมากินน้ำกันมาโอ้โหหอยน้ำร้องพี่นอ้องแซ่แบแซบโดดแซ่บโดดพี่น้องมา รสชาติหวานหวานแปมพัวอาไปดีพี่นอ้องเลยกระถินพี่นอ้องกินแล้วมัน มันมันสีเข่ากันดีมันสิมีความหวานของกระถินแล้วก็มีความหวานของหอยนำพนอ้องะอืมอืมอ๋ออืมขอบคือ พักนี่เ่เพื่อกินเป็นครั้งแรกนะพี่น้องแต่กันี้เข้ามาเขายังร่มแสบ่บแต่นี่ก็ต้่งสีเคยกินเป็นครัง้งแรก ครับยังไงหอพักต้องเพชรห่อนเ่อเสียญเงอเสรียนด้วย มันจะมีความหวานผมไม่ากินข้าวเลยพี่น้องเพราะว่ากอนที่จะมากินเนี่ยเขาล่างล่างแล้วก็ใส่น้งคแข็งรับกินข้าวเข้าหวาจังสันเนี่ยเคยก็เพื่ตามเขาบอกนะพี่น้องเพราะว่าไม่คยเคยกินหรอกที่ไม่เคยกินแรก เสื่อมสีเปลี่ยนมาเสียหอยอืมนี่สีของตลาเมื่อกี้นี่ยังสีเปลียนก้อนอยู่วะ ตามพร้อมพักทีแก่ข้าว แซ่บเพื่มขวายดีพี่น้องเลย <c oughs> ให้บุ้ยกินกับลอบมึงเริ่มพี่น้องเด้อ <c oughs> ทางอีดี <c oughs> ที่แรกค่อยกับบุกกินหรอกเข้าว่าแซ่บแล้วข้าวารลอบิงึงก็เริ่มมาลองเลยคนระั้งแรกน้ำจิ้มกะบุมมียังไหนหรอกเครื่องข่อยเฮ็ดหำมีกระเทียมร <c oughs> ากผักชีพริกแล้วก็ใส่เกลือเป็นนัวน้ำปลา แล้วกันรถดีก็แแรกแต่ปูสิมักกวานี้ที่เอาจางเอาเค็มกับเลีเ่ยนตัวน,น่ะไเนาะตามกัดหัวหอมตามแก่ข้าว หมกทัวร์หดกทัวอหมกทัวออนอืม hát hmm. gì <laughs> ừ lại chưa thôi จะปาดีพี่นอ้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กัน <Okay. S 1> ขอลาไปก่อนฝากพี่นอกก้องกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครต์ให้น้าเลยเลยพอกันไหมคลิปนะ้ะสบายดี